Angel หมายเลขสี่ เมื่อคุณได้พบเห็นเลขนี้ซ้ำๆ เทวดาต้องการสื่อสารความหมายมาถึงคุณว่า คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณสูงมากขึ้น คุณทำงานด้วยการทุ่มเท และเทวดาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เขาคอยส่งกำลังใจ ส่งความรัก และคอยสนับสนุนให้คุณเดินไปตามเส้นทางที่คุณเลือกแล้ว เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ เทวดาหมายเลขสี่ยังต้องการบอกให้คุณรู้ว่า ทุกครั้งที่คุณต้องการคำตอบ ในคำถามที่คุณสงสัย คุณสามารถส่งพลังจิตไปถึงแองเจิล เขาจะสื่อสารถึงคุณ และคอยช่วยเหลือคุณเสมอ ให้คุณใส่ใจไปที่ไอเดียปิ๊งแวบ นั่นคือสัญลักษณ์ สัญญาณที่เทวดาส่งมาถึงคุณ ขอให้คุณใส่ใจกับไอเดียที่คุณได้รับ เพราะมันคือหนทางแห่งทางเดินสู่ความสำเร็จสำหรับคุณ หากคุณได้รับไอเดียแต่ยังไม่พร้อมที่จะลงมือทำทันที ให้คุณบันทึกไว้ในโน้ตหรือในสมุดจดก่อน แล้วให้ลงมือทำ แต่ถ้าคุณสามารถทำได้ทันที จงทำมัน แล้วความสำเร็จก็รอคุณอยู่ไม่ไกล